จากเงื่อนไขนะคะผู้หญิงผมยาวสีน้ำตาลยิ้มแฉ่งแก้มแดงเนี่ย เขาจะไปอยู่ A B หรือ C ไปอยู่กลุ่ม C ยังไม่เฉลยนะ คนที่ยกมือตอบอยู่กลุ่มไหนคะ กลุ่ม C คนไหนที่เห็นด้วยว่าอยู่กลุ่ม C ยกมือ เดี๋ยวครูจะดู เพื่อทดสอบความเข้าใจนะ มี 13 คนไหนใครคิดว่าไม่ได้อยู่กลุ่ม C ยกมือ ผู้หญิงคนนี้ผมยาวยิ้มแก้มแดงเนี่ย มาจงเงื่อนไขใส่แว่นไม่ใส่แว่นแน่นอนเป็นเท็จไม่ใส่แว่นนะมาทางขวาเลยเป็นเท็จ ลงมาเจออ้าวผมยาวจริงไหมจริงจริงก็มาทางซ้ายแสดงว่าคำตอบคือข้อ มาดูข้อกิจกรรมที่3อธิบายนะมาดูว่าใครตอบถูกนะ กิจกรรมที่3นะคะจากเงื่อนไขที่กำหนดให้กลุ่ม A มีใครบ้างกลุ่ม A มีใครบ้างนะคะกลุ่ม A นะคะก็คือ เวลานักเรียนไปทำในใบงานครูจะมีเครื่องหมายถูกข้างหน้าให้นักเรียนก็กดถูกนะถ้าตอบอะไรก็กดถูกตรงนั้นนะ กลุ่มเงื่อนไขแรกเลยนะคะไอ้6คนที่อยู่ข้างบนเนี่ยมาเจอคำว่าเงื่อนไขมีหนวดจริงไหม มีหนวดถ้าจริงมาอยู่ฝั่งซ้าย ถ้าไม่จริงก็คือไม่มีหนวดจากมุฟไปอยู่เงื่อนไขด้านขวาดังนั้น คำถามคือ A ใช่ไหม A นี่จะอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมคือกลุ่มที่มีอะไร ถูกต้องแสดงว่าเข้าใจแล้ว กลุ่มจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มทันทีเมื่อมาเจอเงื่อนไขจริงกับเท็จมีหนวดจริงไหมคำถามก่อนที่เราจะไปตอบให้นักเรียนดูคำถามว่าเขาถามว่ารูปนี้จะอยู่ใน A B หรือ C D ถ้า กิจกรรมนี้มันบอกว่า ให้ตอบ D แสดงว่านักเรียนไม่ต้องไปมองแล้วว่ากิจกรรมนี้มีหนวดจริงแสดงว่าต้องมาดูที่ฝั่งไม่มีหนวดใช่ไหมแต่อันเนี้ย คำตอบมันอยู่ฝั่งซ้ายคือฝั่งที่มีหนวดแน่นอนแสดงว่าคำตอบข้อนี้อันแรกเลยมีหนวดจริงแสดงว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะต้องเป็นคำตอบที่มีหนวดแน่นอนมันต้องมีหนวดอ่ะข้อนี้ยังไงก็ต้องมีหนวดนะมีหนวดแน่นอนอันนี้มีหนวดแน่นอน มีหนวดปั๊บไม่พอมาเจอเงื่อนไข มีหนวดแล้วลงมาเจอเงื่อนไขใส่แว่น มีหนวดแล้วใส่แว่นคำถามมันบอกว่าใส่แว่นแน่นอนคนนี้ต้องใส่แว่นแสดงว่าคำตอบ ข้อนี้ตอบใคร คุณลุงคนที่หนึ่ง ผู้หญิงคนที่สองแล้วก็ผู้หญิงสองคนในกรอบสีชมพู กิจกรรมสุดท้ายสำหรับวันนี้ที่ครูจะพาเฉลยนะคะผมยาวนะคะ B อยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งที่เป็นผมยาวแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมาทางจริงใช่ไหม ผมยาวมาเจอใส่แว่น จริงหรือเท็จ เท็จแสดงว่าใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่น แสดงว่าผู้หญิงผมยาวคนนี้ต้องไม่ใส่ แว่น แต่เขาไม่ได้บอกว่าใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวก ดังนั้นเราก็สนใจแค่เงื่อนไขข้อที่ ใส่แว่น กับไม่ใส่แว่นก็คือผมยาวไม่ใส่ แว่นนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็จะมีใบงานเดี๋ยวนะให้ดูใบงานต่อไปนะคะ เดี๋ยวใบงานต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นคล้ายกัน แบบนี้นะคะ แบบนี้เหลือ2ใบงานที่ครูจะยังไม่เฉลยนะ2ใบงานที่ครูจะยังไม่เฉลย เดี๋ยวเราไปทำกันเอง ในเป็นการบ้านของครูนะคะ
Wow!
ตั้งใจทำใบงานกันนะคะเด็กๆ สู้ๆ